ทำไม่ดีนะครับ หรือไม่ควรทำพวกท่านส่วนราชการนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแม้แต่เพื่อนร่วมงานของที่ทำการปกครองอำเภอซับใหญ่ ก็ต้องคอยตักเตือนนะครับ ผมยินดีรับฟังนะครับว่าท่านครับไม่ควรทำอย่างนี้นะครับ ควรทำอย่างนั้นนะครับ เพื่อที่จะให้ซับใหญ่ของเราเจริญก้าวหน้า นะครับ มีชื่อเสียงในระดับจังหวัดชัยภูมิต่อไปนะครับ สุดท้าย ในการ มาดำรงตำแหน่งในอำเภอซับใหญ่ในวันนี้นะครับ ผมก็มีบุคคลหลาย คน ที่ต้องกล่าว ขอบคุณนะครับ ท่านแรกก็คือ มารดาของผมเองนะครับ ที่ได้ ดูแล อุ้มชูนะครับจนผมปัจจุบันอายุห้าสิบสองปีแล้ว นะครับ ก็ยังเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ยังคอยให้กำลังใจ ในการดำรงชีวิตอยู่นะครับ คนที่สอง ก็คือคุณน้าของผมนะครับที่ต้องลาออกจากงานเพื่อมาเลี้ยงดูหลานๆนะครับ เพราะว่าผมครอบครัวใหญ่นะครับ ผมมีลูกห้าคน นะครับเกิดจากภรรยาคนเดียวนะครับไม่ใช่หลายคนนะครับ ผมมีลูกชายสองคนและลูกสาวสามคนลูกสาวผมเป็นแฝดนะครับแฝดสามนะครับเพราะผมถือว่าผมครอบครัวใหญ่นะครับก็ได้ ก็ได้บุญบารมีของมารดาและก็น้าที่มาคอยดูแล นะครับ ทำให้ผมมีเวลาที่จะไปทำงานนะครับ โดยไม่ต้องห่วงใยเรื่องครอบครัวนะครับ คนที่สามก็คือภรรยาของผมนะครับที่แต่งงานอยู่กินด้วยกันมายี่สิบกว่าปีนะครับก็คอยให้กำลังใจนะครับคอยช่วยเหลือประคับประคองชีวิตครอบครัว ให้เจริญก้าวหน้าให้อยู่อย่างมีความสุขนะครับ ลำดับที่สี่ก็คือญาติผู้ใหญ่